ค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาสองคนก็สินำเรื่องราวของ
น้องอ๊ะอาย
น้องอ๊ะอายค่ะ กว่าน้องสิมีมื้อนี้สาวเนยอ๊ะอายสกุณาพรก้าวเข้ามาอยู่กับเสียงวิหคน้องผ่านอะไรมามากมายสาวเนย
ต้องบอกเลยว่า เราขอบอกตรงๆเลยเนาะ
อืม
มีดราม่าแต่ก้าวแรกจนฮอดซุมื้อนี้
อืม แม่น
เป็นหยังจั่งอยากยกดราม่ามาว่าติก็คือแบบ เรื่องดีๆน้องก็เยอะ แต่เรื่องดราม่าก็คือ เป็นหยังจั่งผ่านมาได้ปานนี้
เอ อ คือ
เออ
เด็กน้อยวัยส่ำนี้ค่ะที่มาเว้าอยู่นี่คือเบิ่งความเก่งของน้องที่ก้าวข้ามเข้ามายืนอยู่จุดนี้ทุกมื้อนี้ได้บ่แม่นเรื่องง่าย
อืม แม่นค่ะของแบบ ค่ะ ของสองพ่อลูกนี่เนาะ พ่อจ๋าลูกจ๋านี่ก็แบบ
อืม
เยอะแยะมากมาย เรานี่ก็ติดตามแต่มื้อที่น้องเข้ามาแต่ช่วงกลางปีพู้นเนาะ
ช่วงแรกเลยแม่น
แล้วจนฮอดซุมื้อเนี่ย อยู่ในเสียงวิหคทันพอครึ่งปีด้วยซ้ำเรื่องราวผ่านเข้ามาเยอะแยะมากมายค่ะ
อืม สำหรับน้องอ๊ะอายนะคะตั้งแต่ก้าวแรกตั้งแต่มื้อแรกที่บอสนก
อืม
ขี่รถเข้าไปรับน้องเลยค่ะพี่น้อง
แม่น
พอตะรับเข้ามาก็เริ่มมีกระแสเริ่มมีดราม่าอ้าวสาวเนยมีอันใดแหน่
อืม ก็มี เราก็จำบ่ได้หมดดอก เราสิเอาคร่าวๆดราม่าที่แบบว่า เรื่องที่มันแบบ โอ้ ผ่านมาได้จั่งใดอะ
อา
บ่ว่าสิเป็นเรื่องแบบเอาเด็กมาสร้างกระแสหรือเปล่า จั่งซั้นจั่งซี้นะคะ
อืม เลียนแบบวงอื่นหรือเปล่า
เออ แม่นค่ะ เพราะว่าจะมีกระแสว่าแบบ ขอบ่ได้ว่าพาดพิงเนาะ เพราะว่ามันมีสื่อออกมาอยู่แล้วว่าแบบ บอสนกพงศกรเลียนแบบบอสโจหรือเปล่า
อา
อันนี้เพิ่นได้ออกมาชี้แจงนะคะว่าแบบเพิ่นก็เห็นบอสโจกับพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเป็นแบบ
อา
เป็นครูผู้หนึ่งซะ เอาง่ายๆเนาะสำหรับสรุปจบดราม่านี้ก็
ค่ะ
โอ้ก็ถือว่าช่วงนั้นไลฟ์สดฟาดฟันกันซะเหลือเกินค่ะ
อา แล้วล่าสุดสำหรับเรื่องกระแสที่ว่าเอาน้องอ๊ะอายมาเปรียบเทียบกับพี่อุ๋งอิ๋งล่าสุดพี่
เออ อืม ก็มีคือกัน
อุ๋งอิ๋งเนี่ยโทรมาเคลียร์โทรมาคุยกับน้องเลยได้เจรจากันน่ารักมากสำหรับเรื่องสองเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ ส่วนมากก็เป็นคนที่แบบบ่ค่อยที่จะไม่ชอบเราเท่าไหร่นะคะมาแล้วบ่ว่าจะเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
อืม
ที่แบบเรื่องนี้บอกเลยว่า คนบ่รู้แต่ก็ยังเว้าว่าแบบ น้องอ๊ะอายไม่ได้จนจริงๆบ่ได้จนอีหลีแบบทำท่าจนคือเห็นใส่ชุดดีๆอยู่เวลาไปนั่นไปนี่
อา บ้านก็หลังบักใหญ่พะนะ
บ้านก็หลังบักใหญ่มันเป็นของพี่น้องเพิ่นค่ะบ่แม่นของเพิ่น
ค่ะ เนี่ยนี่อีก
เนาะสำหรับเรื่องนี้
เรื่องหนึ่งอีกแล้ว
บ่ว่าสิเป็นแบบพ่อแม่บ่อยู่นำแล้วแบบ
อืม
ถ้าเกิดน้องดังล่ะแล้วพ่อจะโผล่มาพ่อแม่โผล่มาบัดนี้พ่อแม่เพิ่นก็โผล่มาอีหลีแล้วก็มีดราม่าว่าแบบคันบ่ดังน่ะ
ค่ะ สิเห็นหน้าบ่
สิเห็นหน้าบ่
อา
แต่น้องก็ดีใจที่พ่อมาหาค่ะบ่แม่นว่าบ่ดีใจ
ค่ะ
ลูกเนาะก็อยากเห็นหน้าพ่อหน้าแม่คือกัน
ก็อยากเห็นตั่วเนาะค่ะบางเทื่อพ่อแม่เพิ่นอาจสิมีภารกิจหรือว่าทำการทำงานดิ้นรนเพื่อปากเพื่อท้องสาวเนยช่วงนี้ข้อยเข้าใจพ่อแม่เพิ่นอยู่เดะอา
ค่ะ อืม แม่น ค่ะ บ่ว่าสิเป็นอีกอย่างหนึ่งอันนี้สูนแรงสาวเนยสูนสูน
ศูนย์แบบใด
ไปว่าบอสนกก็แบบมักหอมมักกอดลูกมันบ่เหมาะสม
อื ก็คนเนาะจะแม่นหาแต่แนวเว้า
เออ เรื่องนี้คนติดตามอีหลีสิรู้เนาะ
แม่นค่ะ
ว่ามันมีมาช่วงหนึ่ง
มีมาอีหลีพี่น้องว่าหอมเกินไปไหมจูบเกินไปไหมไม่ใช่ลูกแท้ๆมีมาอีหลีค่ะพี่น้อง
ค่ะ อืม เออ มีค่ะบ่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าน้องใส่ส้นสูง
อา
ก็ว่าแบบเกินอายุเกินตัวน้องบ่
อา
ถ้าน้องล้มมาน้องเจ็บมาเป็นจั่งใดอันนี้ก็เป็นความมัก
ใครรับผิดชอบ
ความชอบของน้องอ๊ะอายเองนะคะบ่แม่นว่าไปบังคับน้องใส่เด้อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องการลงการเรียนอีกว่าน้องเซาเรียนว่าแบบอายุเท่านี้ควรที่จะเรียนไม่ควรที่จะมาแบบเต้นกินรำกินบ่เขาเอิ้น
เขา อา ประมาณนั้น
แม่น
หลายเรื่องแล้วก็หาว่าบอสนกพงศกรใช้แรงงานเด็ก
หลายเรื่อง ใช้แรงงานเด็กอืม
หลายเรื่องแรงสาวเนยข้อยจำบ่ได้เบิดดอก
เออเรื่องเงินเรื่องทองว่าเอาเงินลูกกันแน่ว่าแบบเอาลูกมาหากินโอ๊ยเยอะแยะพี่น้อง
อืม ล่าสุดก็เรื่องเงินนี่ล่ะ
ล่ะส่วนมากก็เรื่องเงินนี่ล่ะ
แต่บอสนกเพิ่นก็ออกมาฟาดกลับไป
ค่ะ
พอถูกใจแรงเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเงินน่ะเพิ่นเป็นผู้เก็บให้น้องอ๊ะอายเก็บเพื่อหยังเพื่อที่สิสร้างบ้านให้ลูกสาว
แม่ น อนาคตให้ลูก
เพื่ออนาคตของลูกวางโครงการวางอนาคตวางแผนชีวิตไว้หมดแล้วค่ะสำหรับบอสนกพงศกรค่ะ
นี่ล่ะก็สรุปจบดราม่าก็แบบบางอย่างเนาะบ่แม่นซุแนวดอก
อืม
แต่ว่าก็อยากเว้าบัดนี้เรามาโง่ใส่ว่าแบบน้องน่ะคือผ่านมาได้ปานนี้ญ้อนหยังบัดนี้ญ้อนมีแบบพ่อนก
พ่อค่ะ
ค่ะ
พ่อนกพงศกรค่ะบ่ว่าน้องสิเจอกับอุปสรรคดราม่าอันใดพ่อนกเพิ่นสิพือปีกกางปีก่
ใช่ แม น
โอบกอดลูกสาวปกป้องลูกสาวเพิ่นตลอดผู้ใดเห็นผู้ใดที่เป็น FC จริงจะรู้ว่าบอสนกพงศกรฮักแพงอีหลีแล้วก็ปกป้องอีหลี
ปกป้องอ๊ะอายตลอดแล้วน้องก็อายุ11น้องก็
ตลอด อืม
พอสิรู้อยู่แต่ก็บ่ได้รู้ว่าแบบอิหยังคือดราม่าอิหยังมาว่าหล้าจั่งซี้
อา
เด็กน้อยเนาะสมมุติมีคนมาว่าเขาบ่รู้เดะว่าแบบเขาชังเขารักแบบมันคือว่าหล้า
แต่น้องอ๊ะอายขอบอกเด้อค่ะพี่น้องสำหรับ
แต่น้องอ๊ะอายบ่เป็นจั่งซั้น
อ๊ะอายแล้วเพิ่นเล่นโซเชียลเป็นเดะสาวเนย
เพิ่นแยกแยะออก
แยกแยะออกพร้อมบางเทื่อ
ค่ะ
ชอบบรรยากาศที่เพิ่นไลฟ์สดกับพ่อเพิ่นเพิ่นสิอ่านคอมเมนต์แม่ๆนั่นแหมน่ารักๆเก่ง
ค่ะแล้วก็บอกขอบคุณอะไรตลอด
อาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจั่งซั้นจั่งซี้เป็นภาพที่น่ารักสำหรับน้องอ๊ะอายเก่งแรง
รู้จักข้ามคอมเมนต์ดราม่าพร้อม
อืมนี่ค่ะพี่น้องเขาเอิ้นว่าคนฉลาด
นั่นแหละความแข็งแกร่งเนาะของน้อง
ความแข็งแกร่งแล้วก็ได้พ่อนกเพิ่นสอนมาดีเพิ่นสอน้ลูกทุกอย่าง
โอ แม่นคันแม่นสาวเนยนี่ตายแต่ดราม่าแรกแล้วพี่น้อง
<laughs> ผ่านบ่ได้ปานนี้ดอกเจ้าเพิ่นว่า
<laughs> ผ่านมาบ่ได้ปานนี้ดอก
อืม
แต่ดราม่าแรกแล้วเป็นประสาทแล้วแต่น้องก็ยังแบบคือว่าล่ะ
เพิ่น
น้องมีความฝันที่ชัดเจน
อืม
น้องมีแบบวางอนาคตที่ชัดเจนก็คือว่ามาอยู่ในเสียงวิหคเพื่อที่จะแบบมีเงินมีทองอะผู้ใดก็ต้องการเงินเนาะ
ค่ะ แม่น
แม่นเอาเงินเอาทองไปสร้างบ้านไปแบบอยากมีบ้านมีหยังให้ย่าอยู
เพื่ออยากให้ย่าให้ปู่อยู่ดีส่บายได้พ่อได้แม่อยู่ดีสบาย
แม่นค่ะ
นี่คือความฝันของอ๊ะอายเด็กน้อยวัย11ขวบที่ เดินมาสู่ฝันบนเวทีบนแคทวอล์กตรงนี้เออให้ว่าจั่งซั้นสำหรับสาวเนย
ค่ะ ค่ะแล้วมาด้วยเรื่องแบบนี้ดราม่ามันมีทุกวง
แม่น
แฮ่งมีคนรักเราหลายส่ำใดคนชังอืม
แฮ่งดังแฮ่งหลายเดะสาวเนยยิ่งกระแสศิลปินสังเกตเบิ่งได้ง่ายๆผู้ใดดังแรงดราม่าสิหลาย
ค่ะ เออ แม่น
ถ้าเป็นคนที่ฮักแพงอีหลีหรือเป็น FC ตัวจริงที่แบบติดตามตลอดนี่สิรู้เลยว่านั่นเป็นกระแสดราม่าที่สร้างขึ้นมานี่เป็นกระแสดราม่าที่ FC แฟนคลับเฮารู้เลยบางคน
อืม บางคนค่ะ บางคน FC ก็แบบ
อืม
ปั่นเกินไปนะคะ เป็น FC ที่แฝงตัวเข้ามาแต่ก็บ่ได้เป็น FC อีหลี
ค่ะ
แล้วบัดนี้แฮ่งมีดราม่ากระแสก็แฮ่งมาเนาะ เฮ็ดให้น้องมีเงินมีทองตั่วบัดนี้
อา
เออ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของโลกซุมื้อนี้
โลก
โลก อั่น
โซเชียลนี่ทำ
บันเทิงซุมื้อนี้ค่ะ
โซเชียลค่ะเสพให้เป็นค่ะเสพบางเทื่อก็ดังได้ชั่วข้ามคืน
แม่น แม่น
บางเทื่อก็ดับได้ชั่วข้ามคืนคือกันค่ะพี่น้องการเล่นโซเชียลนี่
ก็ดับได้ชั่วข้ามคืนคือกัน ญ้อน การพิมพ์การหยัง ผู้ลางคนพิมพ์แค่3-4บรรทัดก็ดับได้คนดังเนาะ
อา
ผู้ลางคนนี่คืออ๊ะอายเนี่ย เข้ามาแป๊บเดียวดังข้ามเดือนข้ามวัน
อืมเท่าซุมื้อนี้
มันก็เท่าซุมื้อนี้
ต้องยืนหยัดอยู่บนความถูกต้องแล้วก็ความดีความงามนั่นล่ะค่ะพี่น้องพูดถึงโซเชียลก็ได้เนาะ
แม่น แต่คันน้องน่ะ คันน้องบ่จนจริงหรือว่าบ่แม่นว่าน้องจนดอก คันน้องบ่แบบลำบากจริง
ค่ะ
คันน้องบ่สู้ชีวิตจริง น้องบ่สามารถอยู่ได้ฮอดซุมื้อนี้ดอก คันน้องแบบ
ค่ะ
เอาง่ายง่ายซะ คันน้องเสแสร้งมายาเข้ามาซะ คันบอสนกแบบจัดฉากเข้ามา
อา
บ่อยู่ได้โดนปานนี้
สิจัดฉากหม้องใดสาวเนยข้อยคืออยากรู้แท้ข้อยคือจั่ง
เออ แม่น
เราเห็นทุกอย่างเดะ
สิเอาน้องมาสร้างก็แบบเอาน้องมา
ก่อนหน้าที่สิไปรับน้องอายนี่เราก็เห็นแล้วความเป็นอยู่คือเพิ่นก็บ่ได้บอกโปรโมตว่ายากจนไม่มีที่อยู่อาศัยประมาณนั้นเพิ่นบ่ได้ว่าเลยเดะแค่ว่ามีบ้านก็เป็นบ้านพักบ้านญาติแล้วก็
ค่ะ เห็น แม่น อืม ใช
สู้ชีวิตกับย่าย่าหรือยาย
่ ย่า
ย่าสู้ชีวิตมาแต่ความฝันของเด็กผู้นั้นชอบร้องชอบรำ
แม่น
มีความฝันอยากเป็นศิลปินนักร้องแล้วก็เอาหยังก็ตู้ลำโพงน่ะอันหนึ่ง
ค่ะ มาร้อง
ค่ะพี่น้องหัดร้องหัดรำ
เพิ่น
นี่ความฝัน
บ่รู้ด้วยซ้ำว่าเอาน้องอ๊ะอายมาแล้วสิดัง
อืม
ไผสิไปรู้เนาะ
แม่นค่ะแค่ว่ามันเขาเอิ้นหยังเซนส์แหมเซนส์มีความผูกพันกันมา
เออ เออ แม่น เอ้า
บุญมันดึงไปสัมพันธ์กันสาวเนยข้อยเชื่อ
แม่น คันบ่ดังน่ะ คันบ่ดังสิมีคนมาว่าจั่งซี้อยู่ติว่าเอามาใช้แรงงานสิก็บ่มี
อืม ค่ะ
บัดนี้พอดังมันมีแต่คำเว้าเนาะ คนเราเนาะ มันก็เป็นเรื่องปกติล่ะค่ะพี่น้อง
อืม ค่ะ
นี่แหละเนาะ
นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้บ่แม่นว่าเรามาเฮ็ดข่าวดราม่าของน้องเดะค่ะเรามาเว้าถึงความสู้ชีวิตกับความเก่งของน้องที่สามารถผ่านพ้นอุปสรรคดราม่า
เว้า อืม มาได้
ต่างๆมาได้
ขนาดนี้เออ
จนว่ามายืนหยัดมาเป็นอ๊ะอาย สกุณาพรจนถึงทุกมื้อนี้ค่ะพี่น้องคะค่ะสำหรับมื้อนี้เราสองคนก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ